แม่หมูคุณนะผู้ไทยผู้ไทยวิดีโอให้กันนะเอาเอาข้าง
มือเลื่อย
ผู้ไทยวิดีโอข้างนี่แหละ
มันสิลงไปทางไหนบอกเด้อรถไปยังนี่ได้นะ
เออลง ยูทูบ เด้อ
เอาเอาไปเฮ็ดหยังนั่น พวงมาลัยบ่
เอาไปตุ่มจงน้ำผ้า
อ๋อ
ความดันบ่มีดอก
ครับเอาดอกคูณไป เฮ็ดซุ่มให้คนสมสงนางน้ำพาครับสงกรานต์ เทศกาลสงกรานต์บ้านเฮา
เมื่อวานค่ะ
ตอนนี้สร้างทุยกำลัง <laughs> กำลังเรืออยู่ครับ
เจ้าหลายไม่หลาย
สร้างทุย
คอยมันมันเล็กน้อยก่อนไหนแล้ว
จีนฮักเต็งหัวอยู่กวางแล้วไว้
แต่บอกว่าจะดีเหมือนพวกมันค่ะ
เปิดโซนนาแล้วลงยูทูบคุณเนี่ยนะ
ไปได้สองคน
เปิดนาเนี่ย
ฮะ
ลงยูทูบคุณเนี่ยนะทายอยู่นี่
เปิดน้ำอะไรแล้วโควิดหลายแล้ว โควิดหลาย เอาคุณได้สิมาแลนครับมาแลนครับเด้อเด้อ ผู้ใดมาเด็ดก็ได้บุญหลาย ผู้ใดตัดก็ได้บุญหลายคือกัน ครับ
อย่าได้หลายมันเจ้าของ
ไม่อันไม่จังสั่นจังสั่นจังสั่นจะว่ามันหลุดทำมันก็ใส่คน
ระวังสิเสียบหน้าเจ้าของเด้อกาว่าให้มันสีกนะเด้อมันจังบ่เสียบหน้าเจ้าของให้มันสีกเกะลงน่ะ
หารอหารอหารอนะ ไม่ได้สีกว่า ก็สีได้เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เร็ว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 ลบลบ
ยังยัง มันบ่ลงง่ายดอกคันมันได้สีกแล้วมีเวลาอยู่ดอก เอาละเอาแกะแล้ว
แล้ว
แกะแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เอารุ่นครับรุ่นรุ่น
แปดเก้าสิบ
สิขาดบ่มือนี่ <laughs> ขาดบ่มือนี่
ให้มันลงหอดพื้นมันก็มุนเงียบๆแล้วดอกมันบ่ได้แล้วตัดถิ่มซื่อวะ
บ่มุน
บ่มุนย้อนดอกบ่มุนย้อนดอก
ดึงมารถมา
บ่มุนย้อนดอก
แจ้งตัวอยู่
แกแล้วแกแล้ว
ไม่นะครับไม่นะครับ
คันมีไม้สาวอันแกะตอบมันเดี๋ยว
เฮ้ยไปนะบุกรถบัตรนี่เร็ว ไปจอดรถของกันได้เลย รถมันใส่จอดเลย จอดของทาง มันจะมีหัวสัว
มีไหม
ของห้าครับปล่อยรถหน้านะ
ก็สิมาอีหลีแหล้วตุ้ยเอ้ยหามาส่ง
พาไปพาไปของเราไปกัน
หวังใหญ่เขาเจ้ามามันสิทับรถเออรัดเขาเจ้าไว้ก่อน
ตามไปตามไป
เดี๋ยวสิโบกให้เดี๋ยวสิโบกรถให้
แล้วแล้วแล้ว
ต้ม
เก้าสามได้ขั้นเนี่ย
เก้าสามปะ เก้าสาม <laughs> เลขรถ
เก้าสามขั้นเนี่ย
งาใหม่ทับรถเก้าสามครับ
โอ้ต้องเด็บเก็บอุปกรณ์นี่เดี๋ยวยังตัดเนี่ย หักขาด
เอาผงไฟอยู่ไปทางไหน